วันนี้ก็วันนี้ TCG grammy กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิป VS เหมือนเดิมนะครับเป็นไลเทครับกับ Chaos วันนี้มาพบกับไอ้ดำครับ ขอเสียงหน่อยไอ้ดำ
ควย
โอ้คุณคุณ วันนี้ก็มี จี ซี ที ซี จี ดอกเขียวเป็นตากล้องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีเสียงพวกแหกปากพวกเด็กหน่อยอะโอเค วันนี้ก็เริ่มมาเลยนะครับอ่ะชนะเริ่มอ๋อผมเริ่ม
เออแต่ที่ปอกฉุบโชว์
ชาร์จก็โชว์ไง
ไม่กูอยู่อย่างนี้ไง
โง่ไอ้เหี้ย คอครับโมสาม จั่ว
เดี๋ยวมึงก็ตั้งชื่อช่องเป็นที
เทคเวสเซต
ซี จี ไอ้ดำ
จ่ายหนึ่งเลือดเซตจากดอก แล้วก็เออ
เฮ้ยมีคนทักมาว่ะ
คุณพี่กรณ์ใจเย็น เนาะ
เออ
เททูเกตเป็นคอเป็นเซเว่น แล้วก็เอ่อคอสกิลครับ เก็บมอนสองใบเวทหนึ่งใบ ชาร์จหนึ่งเกตเจนหนึ่งเลือดจบกันหนึ่งใบ จั่ว แล้วก็เอ่อ battle ครับ
โอเคครับ
เอาไงดีวะ ตีครับสามขีดสกิลเวทเซตชาร์จหนึ่ง gauge
นับแปด
ผ่าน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 
จั่ว
มึงเปิดเฮียอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเข้าไหม
เกิน
ได้อยู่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  ต้องโฟกัส
เฮ้ยเฮ้ย infected ว่ะ
ชาร์จจั่ว
ไอ้เหี้ยโคโรนา
โคโรนา
เฮ้ยมึงเอามึงแดกแล้วก็เก็บมันหน่อยดีพวกโง่
ว้าว
เอามึงแหลกกันไหนเนี่ย ลง
โอเค
ลง กิ้วปัด
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกูเคาน์เตอร์ก่อน
เนี่ยมันเก็บขวดขายไปซื้อของใหม่เนี่ย
กูเคาน์เตอร์ก่อน Draconic Sacrifice เฮ้ย Machinic Sacrifice ฆ่าทิ้งคอใหม่ ไปมึงนี่ก่อนเทคนี่
โอเค
โมสาม ทำลาย โจน
ถ้ามันทำลายมันต้องติดอะไรนะ
ฮึ
ขอ อ๋อ ขอแค่สายสาม
อ่า
ตัวโม่ อ่ะ ลงมา อยู่ดีบอกไลท์อัดเกตจั่ว
อ่า
แม่งม่วงสี่ใบ อันแรกมันให้กูมาสองใบเอง
ไปในหอก
อันนี้หอกบวกสองพันบวก penetrate หรือว่าบวกคี
ใช่บวกขี้เฉยไม่บวกเพนเท
มีสองใบเอง นี่ไงมีนี่
ตรงหน้า
ก็วันนี้ก็ถ้าไปไหนก็ใส่แมสด้วยนะครับช่วงนี้
ร้อน
โคโรนาไวรัสระบาด
ร้อน
หายใจไม่ออกไอ้
แต่ก็พวกโง่ๆหายใจไม่ออกอะ
เออไม่ออก
โอ้ยสัตว์นะ
มึงมึงก็ใส่แบบประยุทธ์ดิที่แบบเขาไม่งั้นใส่แบบจมูกโผกมา
เออ ไอ้เหี้ยช่องบินเนี่ยแต่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอโทษครับท่าน
แบทเทิล
เออรอรอครับ
ผู้นำ
แบทเทิล
รอพี่
battle ครับ battle อันนี้ต้องเลือดต่ำปะหรือว่าจะเบิ้ลแท็ก
ไม่ต้องเลือกเลย
ตีเลือกเบิ้ลแท็กเนาะ
แต่ต้องไอเทมโจมตีก่อน แต่กูเอาไอ้ที่นี้โจมตีก่อน ตี คอส
ตอนนี้ เคียวเด่น
เคไอ
มือเน่าไหวเฮีย
เคออส
เคียวเด่น กูคลิปกูไม่มีเสียงเฮียนอกจากเสียงสัตว์เนี่ยไอ้สัตว์
ตี
ไอ้เฮีย ตีเข้ากูหกพัน
ก็นี่ก็เฮ้ย
มันสี่พัน
อ๋อ
ลิงก์ไปลูก
อันนี้ตีจิ้มคีย์บวกสองพัน
อ่ะไม่เข้า
อ่ะหกพัน
อ่ะตาย
มีไหม ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
อันนี้ก็บวกคีย์ด้วยนะ
อ่าโอเค
ตีสามคีย์
อ่าแล้วเจ็ด ผ่านเนาะ
วัดลิงก์
เฮ้ยปลาเอ็กเทมเปสใส่กูเปล่าอ๋อเฮียเลือดเจ็ด มือกี่ใบมือสองขึ้นเป็นสามนะ
สองใบ เออ
เดี๋ยวกูจะจั่วในที่นายขึ้นมือโชว์ป่ะ ผู้ก้าวข้ามแห่งเคออสผ่านเนาะ
ยัง
อะไร ไม่มีเคาน์เตอร์
ไม่
อ๋อจะ overturn
เออ overturn
ไอ้สัส
แล้วก็ ทิ้งหนึ่งใบใช่ไหมอ่ะแล้วก็ลุกหมดเลย หนึ่งคี
สองคี
บวกคีด้วย
หนึ่งคี สามคีสามคีเอาเฮียกูตายสัตว์
<laughs> เอาเรียบร้อย
กูตาย
เรียบร้อย
แต่แต่ไม่ได้เล่นเฮียอะไรเลยมาเข้าตาสองครับตายไปตาสอง
เรียบร้อยเรียบร้อย อ๋อต่อไปต่อ
ตอบก่อนตอบก่อน
เฮ้ย
แต่อ่ะมาตาสองแล้วนะครับเพราะว่าตาตะกี้ตายโง่มาก turn สองตายเลยโอเคมาเริ่มกันใหม่ไลเทเริ่มก่อนเลยตามกฎแข่ง ตามกฎแข่งครับผมผมผมต้องบิดอยู่แล้ว สองในสามนะผมจะแก้คืนตานี้แหละ คือคือถ้าแพ้ผมอาจจะไม่ลงนะครับคลิปนี้
จริงปะ
ลงอยู่แล้วล่ะไอ้เหี้ย
ทำไมดีผมไม่เห็นสองไอ้สาบ้างเลยเฮียบิดกู
เอ้ากูกูไม่สอง turn กู
มึงบิดกู
มันสอง turn ตายมันเกินไปเลยไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
เออชั่วร้ายว่ะ
ตีสองขีด
เหลือแปดครับ
เนี่ยคุณดูความแตกต่างคลิปดาบกับคลิปไล่เทนะครับเนี่ยดูดูไว้ครับ
ดอครับ
เนี่ยดูดูที่ทีจี grammy
ทีจีแกมมี่โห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 คุณดูไว้นะครับ
ชั่วร้าย
ดูไว้นะครับ
ชั่วร้าย
ชาร์จแอนดอครับ
ชั่ว
อย่าลืมมากด sub ทีจีโรงแรมด้วยนะครับ
เอออย่าลืมมา
บัดดี้คอครับ
ถ้าสงสาร
กดทับทีทีจี ลุงแฮม
กูว่าคลิปกูไม่มีเหี้ยอะไรแล้วหีแตดพวกเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ
ไอ้เหี้ย ไอ้ อย่าลืมกดซับ ที ที จี ดอกเขียวด้วยนะครับ
into my hand ครับแล้วก็ที่เหลือลง แล้วก็เอ่อ call this
ตัวอะไรวะเนี่ย
เอ่อ ทำเหี้ยได้วะเนี่ย แล้วก็ call ตัวนี้ เนี่ยไอ้เหี้ยมือมันเน่าอีกแล้วท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยตีครับ battle สองคี
สองขีดเหรอ
ใช่
รับ
สองคี
เหลือหก
สองคี
โด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงจะปล่อยให้เหลือสี่แล้วมึงจะใช้บัตรล่าง
มึงไอ้เสร็จพอย
ผ่าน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 
มึงมึงจะปล่อยให้เหลือสี่แล้วมึงจะปาบัตรล่างแรกมาตบมันเหรอไอ้สัตว์
กูกูไม่ตีให้มันเหลือสี่หรอกมันก็ชี้เพิ่มดี
มึงไม่มีการการมึงพูดอย่างเงี้ยกูรู้เลย
เอาไอ้เหี้ยมึงมึงดูบอร์ดกูคงคงคงจะมีการกันหรอกเนาะ
ไอ้เหี้ย
ยิงกลางได้ปะวะ
ว่ามือว่ามือมันต้องมีแน่เลย
อ่ะยิงกลางเมื่อกลางโดนยิงคอเมื่อตัวนี้เทคเมื่อโดนยิงคอฟรีคอตัวนี้เทคตัวนี้บอก
นี่ไง
อืม
คอ นี่มา คอฟรีคอแล้วก็สกิลเฮ้ย เดี๋ยว คอมาคอลัมน์นี้ดีกว่า
เลย
แล้วเทคเอามอนเข้าโซ
ตัวเดียว
ตัวนี้ไม่ stand จากเอฟเฟกนะ
เลยกาเวตี้เลสอ่ะ
อืม
ไม่ไม่มันบอกคอลัมน์เดียวกันบอกว่าจะไม่ stand จากเอฟเฟก
อ๋อ
อ่ะ ลง เออลง
อ่ะ จริงกูใช้เคียวเดนนอกสนามได้
ไอ้ที่ทำไมกูโง่อย่างงี้วะสัตว์
โง่ถึงตา it's my turn แล้วก็กู
ยัง
เฮ้ยกูอาจจะตายก็ได้นะเนี่ย เฮ้ย มันหยิบได้แค่ดามอนดากอนไอสัตว์ วาย
เอาไอ้เหี้ย
วาย
แล้วก็มาจุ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 
วาย
จุ
วาย
จุจุ
วายไม่ไม่มี return ครับไม่มี return
ไอ้เหี้ย
ดูดูไว้นะครับดีจริงดูเจ้าของแนวไว้นะครับแบบดู
มีมีกาวิตี้เลสดิสมือหนึ่งเมื่อมาอิมอนลงมาจับเลส
ครับ
เอาฟันเวทกูไปเยอะไหม ไม่ใช่ไม่ได้นี่หว่ามันเป็นมอนนี่หว่า
วากูกากูจูกากูสอง
เมื่อกี้ใบอะ
มึงต้องใส่อิมแพคมาแล้ว
ไอ้เหี้ยงอยที่ไหน
บัส
เกตใช่ไหม
คิดอยู่ มีกี่โวล
สามอ่ะ
ตอนนี้มันต้องได้กี่โวลถึงจะได้ triple attack สาม
สาม
เนี่ยสามพอดี
สามพอดีเลย
เออ
กูเคาน์เตอร์ก่อน
มาเป็นความโชคร้ายของคุณเหลือเกิน
ได้
กู counter change ก่อนนะ Dragonic Sacrifice ฆ่าทิ้ง คอมันใหม่เฮ้ยนะไม่ฆ่านี้ดีกว่าฆ่าตัวนี้ คอเป็นเดลิเบิร์กสกิลเดลิเบิร์ก
เจ้าของช่อง เขาเรียกว่า skill play เจ้าของช่อง
หยิบนี้ขึ้นมือ อ่ะต่อแล้วก็ skill จ่ายหนึ่ง gauge ดิดมือหนึ่งจับเลส ต่อครับ
อืม battle ตีเดลเบิร์ก
อืม ตาย skill พี ซี เอ็ม skill คอ
เนี่ย
skill
ผมวนถึงแล้ว
เฮ้ย เออ ถูกแล้ว เก็บ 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 เข้าเกต ใช่เข้าเด็กชาร์จเกตจะเลือกจั่ว
อืมตีข้าง
โซกัส
ตีข้าง
ตาย
แล้วก็บัตรลิงก์
เฮ้ย มีโอกาสว่ะ
โอกาสเลย
โอกาสโง่ๆ
แบบนึงเด้อ
เดอเฉย
ใช่แล้วต้องเป็นใบนี้ คุณและคุณ
ผ่านเนาะ
ตัดละ
เยอะมาหน่อยเยอะมาหน่อยมันไม่เห็น
ไม่เห็นอ่ะ ไอสัตว์ตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยดอ
ไอสัตว์มันเพิ่งนี่ไงอยู่ๆแม่งก็เลื่อน
เออ
<laughs> เอาก็ตามที่มึงหยิบไง <laughs> เราอยู่กันเลื่อน
หยิบนี้ขึ้นมา
ครับผม
ที่เหลือลองเก็บ
ครับผม
เทค
ครับผม
เอ่อ เดี๋ยว
ขออ่านสกิลหน่อยนะ
มือกี่ใบ มือกี่ใบ
มือมีห้า
มีห้าเหรอ K ทู
มีห้าเหรอ ใช่ไง
ทำลาย เอ่อ แบทเทิล
อือฮึ
ตีกลาง ชาร์จ
เป็นแป๊บแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่า เคาน์เตอร์ก่อนนะ
มึงให้กูได้เคาน์เตอร์อันนี้ ขึ้นมือ
โซการ์ด
เออวะเฮีย
ก็เท่าเดิมอ่ะตี ชาร์จเจน จั่ว
เฮือหก
สกิล นี่ก่อน ได้ชาร์จเกต เบิ้ล สกิล ชาร์จ เจน จั่ว
สี่
ตี
ผิดชีวิตเปลี่ยนในแบงค์เลยจุดหนึ่ง
สองที่
สอง
สองที่
แพ้
ว้าวลูกกะเกิ
ไอ้เหี้ยผิด
ไปครับรอบ
ล
ชีวิตเปลี่ยนไอ้สัส
สามรอบสาม
รอบสามได้แล้วครับผมเกือบแตกไอ้เหี้ยโอเคตัดรอบสาม
เกต
เอาไปลืม
โอเคเริ่มตาสามแล้วนะครับมาชนะเริ่ม
โอ้ยเฮ้ย
โอเคเริ่ม
ไอ้เหี้ยคือเป็นแมทกู
นะเดี๋ยวพอแม่งไปเล่นเวอร์อื่นมันก็จะลืมไปชาร์จเกตใบเดียว <laughs> แต่สัตว์ละจั่วมาเจ็ดใบ
หลอน
มันหลอนเนี่ยมันติด เฮ้ยทำไมมันเงียบเงียบอ่ะ
อ่ะไม่คุย
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เอาเลยเอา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 
เอ้า
เอ้า
กูบ่น
เอ้า
เป็นงองเป็นงอง
เป็นงง
งง
ทำยังไงครับคุณแบงค์ รู้อยู่แล้วว่าฉันจะใช้ overkill นะยังจะใช้ overturn โลกาโก้ ลูกาโก้
มึงอะไร
เป็นคนที่รักเธอ
ตี
ผ่านเนาะ เดี๋ยว
อะไรของมึง
กูบ้าคลั่งอะไรแค่นั้นเนี่ย ช้าแดดดอ
โอ้ยร้อนเปิดลมดิ
ไม่เปิด เปิดมันเสียงเข้าไหมไอ้เหี้ย บัดดี้คอ
ไอ้เหี้ยวันนี้คอ
โอ้ ย
เช็ค top three หยิบนี่ขึ้นมา Pay two gauge เซตจากดอกพับชายหนึ่งเลือด ไอสัตว์แล้วก็เอ่อ คอเคียสบากิโกเลม แบทเทิลครับเริ่มแบทเทิลคอฟฟี่
เทียบบันหน้าใหม่แม่งโคตรน่าหีเลย
เอามอนเข้าโซ
ตกใจนึกว่าลงไปที่ไหน
ไอสัตว์มึงรีบเหรอไอ้เหี้ย แบทเทิลเนาะ ตีครับ สกิลได้ชาร์จเกียร์
ทำไมมึงไม่ปาโอเวอร์เทิร์นโอเวอร์คิวพั่มเพื่อแบบเล่นอะโคมั้งวะ
ยังไงครับเพเนเทตเนาะอืม อืม
แป๊บนึงสิ
อืม
เดี๋ยวจะเจอพลังของดำ
หมายถึงดัมบังเกอร์
ใช่
หมายถึง ไอ้เหี้ยไม่ตอบมุกกันเลยสัตว์เอ้
เออ Dark Side Power
ย เจ็ดชั่วโมงผ่านไป
A few moments later.
เฮ้ย ยกไหน
อืม เดี๋ยวแบบนี้
ก็เราไปเทสไอ้สัตว์
อืมค่ากลาง
อ๋อ มึงยกนี่จ้ะอ่ะกูเคาน์เตอร์
ตัวสอง
จั่วสอง สกิลโกเลม
ตัวอีกสอง
จั่วอีกสอง
อย่างเหลี่ยมไอ้สัส
เฮียจบเป็นเกตเน่เลยเฮีย
ตี ตีสาม
น้ำมันเจ็ด
ผ่าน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  ตึงตึง ตึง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  ก็ก็จะแปลกๆหน่อย
ไม่มีอะไรเล่นเลย
ว้า มันจ่ายจ่ายเลยปะไม่จ่ายเนอะ
จะสังเกต
ตอนนี้ก็เลือดเจ็ดเจ็ดเท่ากันนะครับ ดูซิว่าใครจะปิดเกมมันได้ก่อนกัน หยิบอะไรครับ หยิบได้แค่มอนนะ มอนดากอนหรือว่าหยิบอันติ โอเค แล้วใครทำขี้อะไรวะ กับข้าวครับกับข้าว ไม่มีใครต่อเลยเหี้ยเงียบกริบเลยอ่ะ
เทคนี้นะ ชาร์จตัวก่อน
โอ้ จบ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 
เทคมันได้ชาร์จบวกชาร์จบวกชาร์จบวกไว้
ไม่ไม่
น้องๆหนูๆดูไว้นะครับ
ไม่มีใครต่อเลยเฮ้ย
จุดจบของ grammy
กับข้าวครับกับข้าว
รอบสองว้าว
มันมีเวิลด์เดียวปะ
หนึ่งสองสาม
อ๋อ
มีสองเวิลบวกสามพันมีสี่เวิลบวก ได้เพย์เทดเบิลแท็กนี่มีสองเวิล
กับข้าวครับกับข้าว ไอ้เหี้ยไอ้สัสไอ้เหี้ย
อ้าวเล่นผิดอีกแล้ว
battle ยัง
แบทเทิล
skill ไหนที่ไหน
ให้เราท้อใจ ข้าม กูคิด
บวกขี้กลาง
เออ
โซการ์ด
ข้าม เฮ้ยเฮ้ย
อะ อะไร
ตัวหนึ่งมันหนึ่งมันหนึ่ง
เอาไอ้สัตว์
ข้างก่อน
โซการ์ด
ข้าง
อ่ะ
ว้าวกูใช้บัตรลิงก์
เล่นมันนะคาฟอร์ดไอ้สัส
พละ
ไม่ไม่แป๊บนึงแป๊บนึงเช็คก่อน เมื่อกี่ใบ
ห้า
โอเวอร์คิวครับ
กูว่าแล้ว
ลิดมาหนึ่ง
เอาเลย
คอมอนสามใบ
กูอยากแพ้ในที่กูร้อน
เหี้ยนี่นะ
อืมจะเอาจะเอามาปิดเกมกูเลยเนี่ย
แล้วก็เทค เปิดสาม อ้าวเชี่ย ขอโทษครับ
ขี้โกง
ขี้โกง
การ์ด
<laughs>
การ์ดอยู่นี่นะครับการ์ดลุงแหมเฮ้ย
สะทุนจัดเนี่ยกูไม่กลัวหรอก
ไอ้สัตว์
โอเค ผ่านเนาะ
อือฮึ
ดอ
มันจะมาฆ่ากูแค่นี้แหละ
อยู่แล้วขยะอย่างมือ
คุณยอมเหรอครับคุณ
เกียร์ก็อดเซเว่น เซเว่นอีเลฟเว่น
แล้วมันก็จะคอทับไปตัวนี้
เฮ้
<laughs> กว่าแล้ว
สกิล
ฮะอะไรมึงเล่นเซเว่นเหรอ
ใช่ เล่นเซเว่นกดโอเวอร์คิวไปแล้วตอนนั้นก็ขยะได้ ชาเกตจะเลือก
ดูไว้นะครับจิตใจแท้จริงของ
จั่ว
grammy เขาเห็น monster เป็นแค่ขยะ
ก็เป็นแค่ขยะกูใช้กูว่ากูก็มีแค่ประโยชน์แค่นั้นกูว่าเสียสละแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยวิดดอมไอ้สัส
อืมเหี้ย
เกมนี้มันวิดอมของจริงเลยน้องๆหนูอย่าทำตามนะครับ
มันไร้ประโยชน์แล้วเราก็ต้องเชือดทิ้งเปล่าวะ
น้องๆต้องรัก monster ของน้องๆไว้นะครับ
ไล่ครับลดจำนวนประชากรฆ่าทิ้ง
อืม
เนี่ยครับโอ้โหดูดิคนเราอะ
เอา
จั่วสอง
โอ้คนเราทำร้ายตัวเอง
ทำเป็นเข้ม
คอครับชาร์จสามเกต
ใช้หมอนเป็นผักปลาไอ้เหี้ย
เฮียหิว
เออ ไม่รู้จะสรรหาคำต่อว่ายังไง
ใช้แล้วทิ้งไอ้เหี้ย
เออเฮีย
เช็ดเช็ดแล้วทิ้งเช็ดเสร็จก็ต้องโยนทิ้ง
บัตเทิลครับไอสัตว์
ไอ้สัส
ตีกลางชาร์จเกต
กูอะไรสับ
หนึ่งเกตไม่ตาย ตีกลาง
นับไปละ
จ่ายเกตไม่ตาย หรือเปล่าวะเออ ตีกลาง
<laughs> ที่ค้างมึงหันมาเนี่ยนะ
ก็ตีกลาง ตีกลาง
โหแย่ละ
ตีกลาง
แย่ละ
ตีกลาง
สอง เฟ นเฟด
Final Phase ยิงห้าหน่วย
โอ้แพ้
แตกไปใส่หน้าหี วันนี้ก็เป็นชัยชนะของเคออสเหมือนเดิมนะครับ
จากฝั่งข้างห้องคอมาไอ้เฮียเล่นเฮียอะไรกันเสียงเบาหน่อย
ได้สกอร์สองหนึ่ง โอเควันนี้ก็พวกผม TCG grammy แล้วก็ผองเพื่อนน้องๆหนูๆ
ผองผองเพื่อน
<laughs> วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆชมคอมเมนต์ได้
ยัง
คอมเมนต์ได้ คอมเมนต์ได้
ไปกด unsub กันนะครับ
อันซับเหี้ยอะไรสัตว์
ไปกด